สวัสดีค่ะ ก็จูน AF12 นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาขอบคุณ ทุกคนที่คอยให้กำลังใจตั้งแต่อยู่ในบ้าน week หนึ่งก่อนเข้าบ้าน week หนึ่ง week สองแล้วก็ week สุดท้าย week สามแล้วก็พอออกจากบ้านมาก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยทาง Facebook ไอ จี Twitter ค่ะ ก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณบ้านเด็กสมบูรณ์นะคะ <laughs> เหมือนเหมือนชื่อผลิตภัณฑ์เลย ขอบคุณบ้านที่คอยให้กำลังใจบ้านเด็กสมบูรณ์ที่เหมือนเป็นตัวแทนของจูนคอยทำทุกอย่างเพื่อจูนในพันทิปค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่คอยช่วยให้โหวตให้จูน ให้จูนมีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณคนที่แชทด้วยร่วมแชทด้วยกันค่ะ ก็คนที่ให้กันทั้งให้กำลังใจแล้วก็คอยบอกคอยเตือนเวลาอยู่ในบ้านต้องทำตัวยังไง ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณบ้านคู่แพลวจูนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณอ๋อเบญจเทพค่ะไม่ได้เลยเบญจเทพอย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะเบญจเทพยังอยากอยู่นะคะ ก็ช่วยเชียร์เบญจเทพพวกหนูอีกเหลืออีกสี่คนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับคู่ไม่ใช่คู่จิ้นสิคู่แสบคู่ซนค่ะจูนพี่โบ๊ทนะคะ แล้วก็ อยากบอกเพื่อนในบ้านว่าคิดถึงมากเป็นไปได้พี่ช่วงไหนที่เขาให้อยากให้เพื่อนกลับไปก็เรียกหนูไปได้นะคะ <laughs> อ่าก็ขอบคุณค่ะอ๋อแล้วก็พี่พี่อุ้ยที่บอกว่าถ้าพี่ยังอยู่อ่ะ พี่จะไม่ทำให้จูนตกเหวอะไรจูนไม่ได้ตกเลยพี่จะไม่ให้จูนไปยืนปากเหวเลยใช่ปะพี่ทำพี่เจ๋งมากอ่ะคือจูนไม่เคยยืนไม่ยืนปากเหวจูนตกเหวเลย แบบตกเลยทีเดียว <laughs> ก็ขอบคุณพี่อุ้ยนะคะ ที่คอยเชียร์ตลอดเลยอ่าแล้วก็ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเป็นการขอบคุณค่ะฟังฟังกัน <laughs> อ่ะก็ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอรักเธอตลอดไปให้คุ้มที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอบ๊ายบาย